PPV ขายดีพิมพ์นิยมกับ Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด เก็บงานพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งอีกหนึ่งคัน รีวิวกันครับสวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีกับการรีวิวรถมือสองเข้าใหม่ ทุกวันทุกสัปดาห์ทางช่องทาง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะวันนี้ผมอยู่กับรถที่ถือว่าเป็น เป็น signature เป็นสินค้าขายดีของร้านเราเลยนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เลย สองจุดสี่ วี นะครับ สองจุดสี่ วี ทุกตัวทุกพศไม่ว่าจะเป็นปี สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับขาย ได้ดีหมดเลยวันนี้ผมอยู่กับปี สิบแปด นะครับปี สิบแปด ที่ หลายคนที่เล่น Fortuner สองจุดสี่ วี ก็จะคอมเมนต์มาเลยว่าต้องการตัวปี สิบเจ็ด ปลายปีเป็นต้นมานะครับเพราะว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนออปชันนะครับหลายจุดด้วยกันนะครับหลายจุดด้วยกันหลักๆก็จะมีระบบความปลอดภัยที่เราเห็นกันก็คือเขาให้ เอ บี เอส ที่เป็นดิสสี่ล้อนะครับเพราะว่าตัวรุ่นเก่าส่วนใหญ่มันจะเป็นดัมนะครับส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยมันจะเป็นดัมเบรก นะครับที่จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเพิ่มความปลอดภัยในระบบเบรกของ เอ บี เอส เข้ามาแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของ เบาะไฟฟ้าที่เป็นให้มาคู่หน้าเพราะว่าตอนออกมาแรกๆก็โดนแบบโดนบ่นกันเยอะนะครับคือมันให้ออปชันมาค่อนข้างน้อยนะครับซึ่ง Fortuner เองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วมาเรามา confirm กันหน่อยหลังจากที่ผมไปเก็บงานนะครับไปเก็บงานเก็บงานสีเก็บงานภายนอกภายในขัดทรงขัดสีเคลือบเงาเคลือบสีมาแล้วความสวยงามลงตัวขนาดไหนเรามาชมกันคันนี้เลยนะครับสำหรับ สองพันสิบแปด สองจุดสี่ วี คันนี้ผมขายราคาเท่ากันหมดนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทาสีดำนะครับที่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ประหยัดไปนะครับประหยัดไปจากรถใหม่ก็ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาท นะครับ มารถใหม่รุ่นนี้สนนราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่คือสนนราคาของเขาตอนนั้นนะครับตอนที่เปิดตัวแล้วก็เป็นราคาที่ปรับลดแล้วนะครับหนึ่งสี่หนึ่งเก้า ยกเว้นสีขาวนะเพราะสีขาวสีขาวมุกต้องจ่ายเพิ่มอยู่แล้วแต่แล้วก็ประหยัดไปประมาณครึ่งล้าน นี่คือขนาดเป็นแบรนด์หลักที่เป็น Fortuner แล้วนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นก็ไม่ต้องพูดถึงนะนะครับว่าราคาจะลดลงไปขนาดไหนเพราะว่าอันนี้รถสามปีพอดีนะครับปีสิบแปดนะครับเนี่ยสิบแปด สิบแปดปลายปีด้วยนะครับออกัสนะฮะ เป็น สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ สองจุดสี่ ลิตรเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อย ห้าสิบแรงม้านะครับคือหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่า เครื่อง สองพันสี่ นะครับมันอาจจะอืดมันอาจจะไม่แรงนะครับมันอาจจะลด ซี ซี ลงนะลด ซี ซี ลงแต่แรงม้าที่ให้มา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแรงบิดให้มาทั้ง สี่ร้อย เนี่ยมันเพียงพอแล้วนะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ถ้าบางคนต้องการเน้นที่ความเร็ว นะครับอาจจะเปิด power mode แล้วก็ขับแบบเกียร์มือที่เป็นเกียร์ธรรมดา paddle shift นะครับหรือปรับเป็นโหมด S นะครับขับได้หมดนะเพราะว่าเกียร์หก speed ที่ให้มาเนี่ยผมว่ามันเพียงพอแล้วถ้าพูดถึงต้องการทำความเร็วในการเร่งแซงอะไรพวกนี้มันมันขึ้นอยู่กับโหมดการขับด้วยนะไม่ใช่เปิดโหมด Eco แล้วจะไปเหยียบให้มันแซงขาดนี่มันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเป็นรถ พี พี วี ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดน้ำมันเพราะว่า Fortuner มันผลิตบล็อกอ่าสองพันเจ็ดที่เป็นเบนซินมานะครับที่ม้าต้นม้าตีนต้นดีๆหรือว่าเครื่องสองพันแปดที่ต้นดีปลายดีก็มีให้เลือกแต่ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยก็เป็นตัวที่ตอบโจทย์ในเรื่องของประหยัดนะครับประหยัดเพราะว่ามันอยู่ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนี่สบายๆเลยถ้าใครใช้ Fortuner สองจุดสี่ วี ตัวนี้ก็จะทราบข้อมูลตัวนี้ดีนะครับแน่นอนสไตล์ของการขายรถมงคลคือต้องรถเดิมนะครับรถเดิมก็มีเก็บงานมาให้นะครับเก็บงานฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับเก็บงาน รอยสะเก็ดหินกันชนหน้านะครับรอยสะเก็ดหินว่ากันเนี่ยรอยสะเก็ดหินฝากระโปรงนะครับกันชนหน้า ไม่มีรอยแล้วนะครับเก็บงานขัดสีมาแล้วแต่ว่า เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือมันต้องอ้านิดนึงนะครับ Fortuner เป็นทุกคันนะครับไม่ได้เกิดจากการชนไม่ได้เกิดจากการอะไรนั้นพอผ่านมาสัก สามสี่ ปีเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะคือตำหนิที่เกิดจากแบบอาจจะด้วยการชนที่มันหนักนะครับเป็นทุกตัวนะ Fortuner ตัวแรกก็เป็นแชมป์ก็เป็นโฉมนี้ก็เป็น นะครับส่วนใหญ่เราก็จะจัดขึ้นด้วยการแบบอัดกาวเข้าไปนะครับ เอฟ ซี Fortuner ผมบอกเลยว่าเป็นทุกคัน นะเป็นทุกคันภาพผ่านมาสัก สามสี่ ปีเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการชนหนักผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่มันจะอ้าออกนิดนึงมันจะไม่ชิดนะอันนี้คือลักษณะ ตำหนิที่เกิดจากไม่แน่ใจอาจจะเกิดจากโรงงานทุกคันแหละนะแล้วก็ตัวนี้เป็นแม็กสิบแปดนิ้วนะครับแม็กสิบแปดนิ้วแม็ก two-tone สิบแปดนิ้วสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เพียงแต่ว่าคันนี้เปลี่ยนยางรอบที่สองมาแล้วผ่านมาสามปีก็คือเจ้าของเดิมเขาจับเปลี่ยนยางเลย นะครับฉะนั้นแล้วก็เป็น ยางใหม่เลยยางใหม่สี่เส้นใช้งานได้ยาวๆ standard เดิมๆโรงงาน ใครที่เล่นหาใครที่ชอบแบบรถเดิมอยากเอาไปแต่งเอาเองก็น่าจะตอบโจทย์นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด นะตัวนี้ดีหน่อยก็คืออายุมันยังไม่เยอะอายุมันยังไม่เยอะแล้วก็ใช้งานไม่เยอะไม่แค่ หกหมื่น กิโล ไม่แค่ หกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเก้า กิโลก็ตกปีละ สองหมื่น โลพอดีตามมาตรฐานนะครับเบาะก็เลยยังไม่ทรุดนะเบาะตัวเบาะก็เลยยังดูดีเพราะปกติแล้วเนี่ย คือสักพักหนึ่งเนี่ยไม่สัก เนี่ยเจ็ดแปดหมื่นโลเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจำไม่ผิดเนี่ยศูนย์เขาเคลมให้ฟรีนะถ้าเรายังไม่หมดประกัน นะถ้าถ้าใครทรุดก่อนสามปีอะรู้สึกเขาเคลมให้ฟรีแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะหรอกถ้าเราแค่เสริมฟองน้ำมันก็ประมาณหลักร้อยนะครับถ้าเราแบบไม่ต้องไปรอคิวศูนย์นะผมเสริมเองก็ประมาณ แปดร้อยถึงพันหนึ่งแล้วแต่สภาพนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะให้มาคู่หน้า ให้มาคู่หน้าก็สะดวกสบายขึ้น นะครับแต่บางคนก็ ชอบแบบแมนนวลมันเร็วดีเลยมันแล้วแต่สะดวกแล้วก็ ฟังก์ชัน option ที่ผมพูดถึงนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับ แล้วก็มีการย้าย วี เอส ซี ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะเป็น Auto Stop อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติขับสองที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ เป็นออโต้ขับสอง หก speed เน้นประหยัดนะครับ พวกฟังก์ชันเครื่องเสียงก็จะมีจอมี navi ให้แอร์ดิจิตอลมีให้ นะฮะ แล้วก็มีเกียร์มือ Paddle Shift ที่ผมพูดถึงว่าต้องการแบบเร่งแซงทำความเร็วต้องการกำหนดเกียร์ด้วยตัวเองกำหนดรอบด้วยตัวเองใช้งานได้นะเปิด Power Mode ขับเลย ถ้าใครอยากจะให้มันซดน้ำมัน <laughs> แต่แรงถูกใจ โดนใจแน่นอนนะครับ ก็รถเพิ่งห้าหกหมื่นโล สภาพภายนอกภายในก็ เนียนตาอยู่แล้วนะครับ เนียนตาสวยเดิม ถูกใจแน่นอน ด้านหลังก็จะมีเป็น power outlet นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ปลั๊กไฟบ้าน ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรเสียบปลั๊กได้เลย อันนี้คือมันก็เป็นพื้นฐานของรถ พี พี วี หรือรถ ยุคใหม่ที่จำเป็นจะต้องมีให้กับลูกค้า เพราะว่าทุกวันนี้มันอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับ เครื่องมือสื่อสารบนโลกออนไลน์นะครับ ไม่มีไม่ได้ ไม่มีไม่ได้ ต้องจำเป็นต้องมี นะ สองจุดสี่ วี ตัวนี้ก็จะให้ประตูหลังไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ประตูหลังไฟฟ้า เพราะก็จะมีแค่มีแค่ตัว G ตัวเดียวมั้งนะครับ ที่เป็นประตูธรรมดาแล้วก็เป็นเบาะธรรมดา ตัว V เป็นต้นมาก็ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่เป็นประตูไฟฟ้าอยู่แล้ว ซึ่งหลักๆที่เจอก็คือ คนเรามันใจร้อนนะครับ ใจร้อนเกินไป นะครับ ใจร้อนเกินไป คือบางทีไป ไปไปดันไปอันนี้ช่วยเขาทำให้ประตูมันค้างบางทีมันต้อง reset แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะประตูหลังเนี่ยนะครับ ประตูหลังไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มันมีระบบกันหนีบอยู่แล้ว ยังไงมันก็ไม่หนีบแน่นอนถ้าคนยืนอยู่นะครับนี่ test ให้ดูเลยนะครับ ไม่หนีบนะครับ ไม่ต้องไปตกใจบางทีถ้าแบบลูกๆซนอะไรมาเนี่ยจะมุดขึ้นรถกลัวมันจะโดน ไม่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 ชนแน่นอนนะครับ มีระบบกันหนีบอยู่แล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะปรับระดับมันสูงไปนะครับ ระดับมันสูงไปแล้วก็เซตค่าได้นะครับ กดค้างตัวนี้นะครับ เซตค่าได้ แล้วแต่ระดับที่เราเหมาะสมนะครับ จะเอาขึ้นให้มันสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับสูงสุดแบบนี้นะครับ มันจะเซตค่าดันไปไปสูงสุด แล้วก็เซตไว้ สี่วินะครับ มันก็อยู่ตำแหน่งนี้เลย หรือว่าถ้าจะเอาให้มัน ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ก็เซตค่ากดไปอีก สี่วิ เนี่ยเพื่อพอผมปิดปั๊บเนี่ยขออนุญาตสาธิตให้ดูเลย นะครับ ไม่ได้สาธิตนานแล้ว เพราะบางคนคือระดับความสูงถ้ามันสูงไปมันอาจจะเอื้อมไม่ถึงไงนะครับ ก็อำนวยความสะดวกนะครับ แต่เราไม่พูดถึงรุ่นใหม่รุ่นใหม่เขามีเตะแล้วนะครับก็มี kick sensor แล้ว อ่าเราจะเปิดอีกรอบนึงนะครับ ระดับความสูงของฝาท้ายมันก็อยู่ระดับที่เราตั้งค่าไว้ ที่เหมาะสมนี่ นะครับ หรือเอาเท่านี้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ อันนี้คือระดับ ยิงระดับมันอยู่ตรงนี้นะครับ ระดับสูงสุดเปิดสูงสุดเลยบางทีเราเอื้อมไม่ถึง นี่คือวิธีการ reset ฝาท้ายนะครับ แล้วก็ signature ของเขาก็ไม่ไม่เคยทิ้งมาตั้งแต่ตัวแรกอะนะครับ จริงๆก็ได้แนว ผมว่าแนวคิดก็มาจากรถญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ รถญี่ปุ่นพวกอ่าพวกอ่าหนึ่งสองศูนย์ นะที่เป็นรถนำเข้าเมื่อก่อนก็จะเป็นเบาะห้อยข้างแบบนี้ ซึ่ง Fortuner ก็เอามาใช้ตั้งแต่ตัวแรก ๆ เลยนะครับ รวมถึงตัว ภายในนะครับที่โค้งรับกับตัวแชสซีเนี่ยนะฮะ คือเอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบนี้มาจนถึงตัวปัจจุบันที่เป็น Gazoo Racing ที่เป็น จี อาร์ Sport ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งแอร์สามตอน รูปทรงการเก็บเบาะก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม ใครที่สนใจนะครับรถสวยๆเดิมๆ ไมล์น้อยๆแบบนี้ สองจุดสี่ วี ก็ถือว่าเป็นตัวพิมพ์นิยมอยู่แล้ว คือเป็นรถ อเนกประสงค์ที่ไม่เน้นลุยนะครับไม่เน้นลุยนะเป็นขับเคลื่อนสองล้อวิ่ง on-road นี่สบายๆนะครับวิ่งทางใกล้ทางไกลตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ราคาที่ผมบอกไปคือ ราคามันถือว่า save เงินในกระเป๋าไป พอสมควรนะครับพอสมควรเลย ก็ตีไปง่ายๆบวกลบก็ประหยัดไปประมาณ ห้าแสนสองหมื่น บาทก็ครึ่งล้าน save save ไปเพราะว่าหลายคนเป็นกังวลว่าจะดอกเบี้ยรถมือสองมันจะแพงนะครับเพราะว่าผมว่าถ้าจะซื้อ Fortuner มือสองสักคันเนี่ยนะครับก็จริงๆ Fortuner มือสองซื้อที่ไหนก็ได้นะซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าก่อนซื้อเนี่ยถ้ามีโอกาสได้คุยกับสศักดาโทรมาคุยได้ นะครับเพราะว่าในเรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยผมว่าผมเลือกเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเพราะว่าแต่ละคนมันได้เงื่อนไขไม่เหมือนกันนะครับสังเกตว่าช่วงนี้ผมจะหยุดโฆษณาในเรื่องของเงื่อนไขแล้วเพราะว่า ไฟแนนซ์เขาจะตัดตัดเกรดตามผู้เช่าซื้อนะครับตัดเกรด ตามผู้เช่าซื้อตามคุณสมบัติของผู้เช่าซื้อ และผมก็เลือกเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ ก็อย่างน้อยๆซื้อที่ไหนก็ได้แต่ว่าถ้าจะซื้อรถ Fortuner มีโอกาสคุยกับสศักดาเนี่ยผมบอกเลยว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยรับรองว่าถูกต้องโดนใจแน่นอนก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับ สองจุดสี่ วี ปี สิบแปด คันนี้ไมล์ หกหมื่นหกพัน กิโล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจหาอยู่ผมบอกเลยสภาพแบบนี้สวยได้รถดีไม่ต้องวัดดวงไม่แพงแน่นอนฝากติดตามฝากไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับช่อง YouTube Channel ที่จะมีรถมือสองเข้าใหม่เสิร์ฟทุกๆวันทุกๆสัปดาห์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการอัปเดตทุกๆวันสำหรับคลิปนี้สอศักดากับ สองจุดสี่ วี คันนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณครับ